อุ้ยปัด อุ้ยปัด เฮ็ดเด้อนะ เบิ่งแมว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ ดังอยู่ลงมาท่าอยู่เทิงนั่นแหละ เข้ามา มันโซเหรอ เป็นเด้อคือโซ เบิ่งบ่อนนอนเพิ่น แมวน้อยสองตัวนี่มาแต่กันเลยนี่ อ๋อ มันเป็นเด้อ มันคือโซ มันบ่อยากเข้า อ๋อ มันเป็นเด้อนี่ มันคือเหงาน้อย เหงา มันโซ เจ้าสินอนแล้วเดี๋ยวนี้
เออ นอน
กินข้าวละ
กินแล้ว
กินกับเตอ
เออ ทอดปลามาจากผู้ใหญ่บ้านสุนทร
มันเป็นเตอน่ะ
ตำบล
อ๋อ
พ่อเพิ่นตาย
พ่อเพิ่นเสียหา เจ้าเราไปอ๋อ เจ้าไปกับไผ
ผู้เดียว
ขี่จักรยานไปเลยเหรอ
มื้ออื่นก็ไปถิ่มอีก
มื้ออื่นไปถิ่มเพิ่นเหรอ อ๋อ ว่าสิชวนไปหาเห็ด มื้อนี้ก็ว่าสิพาไปหาเห็ดได้ดิ ฝนตกครับ
จะหาเห็ดก็เด้อ
นาซำพุ้นแหละ
เออ
เบิ่งเสื้อ เจ้าเช็ดน้ำหมากใส่เสื้อเหรอ อันนี้ค่อยมาแต่สวน พวกเขาเลยเอาหัวปลีมาฝาก เฮ็ดกินเป็นอยู่ เฮ็ดบ่เป็น เอาไปให้พ่อเว้ยก็ได้ เจ้าสินอนแล้ววะติ โอ้ซะ อันกิ๊บอันนี้เพิ่นก็อย่าแม่นมักเนาะ ใส่หัว
จ้า
มันเป็นแมวนอนอยู่ในเจ้าเลยนี่หรอ นอนอยู่ในมุ้ง อยากได้ มุ้งก็ขาด มุ้งใหม่เหรอเนี่ย มุ้งที่เขาเอาไปให้ใหม่เหรอเนี่ย
เออ
คือขาดแล้วจ้ะ
มันเละ แมงกะสาบกัด
แมงกะสาบกัดหรือแมวกัดเนี่ย
บ่แม่นแมว
อยากได้แต่ก็
อยากได้กิ๊บสองตัวมันหนีกัด โอ้
เอาฆ่าแมวแล้วนะ อยากได้กิ๊บสองตัว
เออ
มันมีอันเดียวเหรอ คือให้ไปรอบนั้นก็ให้สองตัวบ่แม่นเหรอ
ตัวหนึ่งมันเหี่ย เฮ็ดตัวเดียว
ห่าน เป็นเหี้ยอะไรเป็นอะไรบ่รู้ หน้าตาเพิ่นคือขาว แต่เพิ่นทาแป้งมาเนี่ยเหรอ
เออ
ว่า คอเพิ่นผัดเละอะเด้นี่
สวยหน้า อันขึ้นมาแต่
ล้างหน้าโลดขึ้นมานอน
เออ ล้างหน้า
ทาครีมหรือยัง
ทาแล้ว
บัดนี้คอผัดคือบ่ทาใส่แป้ง
บ่ได้ทา
ทาครีมเจ้าก็ทาคออยู่
ทาแต่หน้า
<laughs>
ย้านมันเปลือง
อ๋อ
บ่มีเงินซื้อเจ้านายเอ้ย
โอ้ย อันนี้ข้อยก็บ่ได้ให้เจ้าซื้อได้ล่ะ
เออ
เซรั่มอะนะที่เป็นตัวกดๆ หา
เออ
เอาลูบคอหน่อยจักหน่อย
เออ
ซักกะทาแป้ง เจ้าก็ทาคอนำเลย ตอนกลางคืนเจ้าก็ทาแป้งเหรอ
ทาหั่นล่ะ
ทาเฮ็ดเต๋อ ทา
ทานอน บ่แม่นทาครีม ทาอัน เจ้านายอันซื้ออันครีมหั่นนะ
แม่นเต๋อเจ้านายซื้อ
ครีม ครีมพับนั่นนะ
แป้งพับ
เออ
เจ้าบ่ได้ทาครีมเลยเหรอ คือบ่ทาซะ
ทายามมื้อเช้า ยามมื้อแลง
ก็บอกให้ทาเช้าแลง เห็นดอกมันบ่ลดเลยริ้วรอยเจ้าหา เจ้าบ่สิมาทาแป้งนอนเฮ็ดเต๋อ เจ้าเนาะ ทาคอลอเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว อัน เมื่อคืนวานนี่เพิ่นมา
อ๋อ
เช้า เช้า อันฝนตกเลยได้เพิ่นมา
เออ
เฮาเลยนอนอยู่นี่ เพิ่นขึ้นมาแล้ว มา
มาหอม
อยากกินนม
เพิ่นว่า อยากกินนม
อยากกินนม
อยากกินนมเจ้าหรืออยากกินนมกล่อง
อยากกินนมกับไปดูดนมหมาพุ้นแหละ
อ๋อ เจ้าว่าฮะ
เออ อันบาดนี้เลย เอ้ย แบ้นกะแข็งพุ้นละ
โอ้นะ <laughs> เดี๋ยวแม่นเคยเว้าคือขนาดได้ไหม
เออ แบ้นกะแข็ง มาขอเซิงอะ
ว้าย
ไปเซิงอัน จอบต้นไม้ต้นไหลแล้วก็มันหล่มค่อยแล้วก็ป้อนเขาเลย
โอ้ย อย่าเป็นเว้าคักขนาดนั้น
ชื่ออันมาเซิงหิงคนนั้นบ่แม่
ว้าย
เอามาละแม่ 150,000 180,000 ว่ะ เอามาโลดว่ะ
เพิ่นล่อเขานะฮะ จังได้ผัดเขาเพิ่นมาข่มขืนเพิ่นเลย โพดซะ ครีมหั้นให้ทาเช้าแลง
เออ
ทาแบบนี้มันก็บ่ได้ผลแล้ว ก็เบิ่งแหละ เบิ่ง เจ้าพันทาแป้งเฮ็ดเต๋อตอนกลางคืนหั่น เอาเลยเอามาเบิ่งดูขวดนะ ก็บอกแล้ว 100 รอบแล้ว เพิ่นก็บ่ฟังให้เพิ่น นี่ คือเบิดแล้วซะนี่ เช้าแลง ใส่อันใดอันหนึ่งให้มันเบิดนี่ เช้าแลง อันนี้ก็เช้าแลงนี่ ว้า เหลือตั้งหลาย ป้า อุยปัดได้หลายกว่าหมู่ได้นี่ อันนี้หาแลง
สบู่ล้างหน้า
ฮะเด้ เจ้าได้หลายกว่าหมู่ อัน เจ้าก็เลือกใช้เทื่อละอัน และอันใดเบิดก็ค่อยอันนั้น อันนี้หาเช้าแลงนี่ใช้เบิดเทื่อละขวดแม่นบ่แม่นว่าใช้พร้อมกันสามขวด มันก็บ่เบิดจักขวดแหละ แป้งพับนี่หาเอาไว้ใช้ตอนเช้า อันนี้มันไปไสละขวดหนึ่งนี่
อยู่หั่นละ
อ๋อ ว่ามันคือเบิดเร็วแท้ว่ามื้อน่ะคือเติมให้เต็มแล้ว มันใช้หลายอ่ะ ตอนแลงอะใช้อันนี้กับอันนี้แหละ นี่ตอนแลงใช้อันนี้กับอันนี้
จ้า
ตอนเช้าใช้อันนี้กับอันนี้
จ้า
เออ อันใดครีมกันแดดบัดนี้ ที่เป็นหลอดยาวๆ อะ เหี่ยไปไส หึ เออ นี่ อันนี้ใช้ตอนเช้านี่ อันนี้ใช้เช้าแลง อันนี้กันรอยนี่ อันนี้รอย ริ้วรอย
เออ
ฝามันไว้ใส่ สาวปัด
สิเด้
โอ้ยเนาะ จักหน่อยผู้บ่าวเพิ่นกะอันนั้นแหละ เพิ่นไปเว้านำเขาเขาแหละ
บ่ได้
เพิ่นไปเว้านำเขาเขาแหละ เขาสินั้นเพิ่นหาจัดการเพิ่นหั้น
เพิ่น อันเจ้าของไล่เมืออยู่
หือ
ไปเมือ อันเพิ่นถาม บักตูมมาถ่ายว่ะ มาคู่มื้อว่ะ จักหน่อยเพิ่นมาแล้วมาติดเตะได้ว่ะ ให้เมือได้ว่ะ
เจ้าคือบ่หนีซะ เจ้าก็อยู่เด้อ เจ้าก็หนีแล้วแหละ เขามาก็หนีแล้วแหละ
จักหนีไปเตอแมวกันนอนคลอย
มันไปกินยาหรือว่าจั่งใดเนี่ย
มันโทต่างหาก
มันโซเลย อ๋อ
ฉีดยาคุมแต่พุ้นแหละ
อ๋อ
แต่ฉีดยาคุมให้มัน
แต่ฉีดยาคุมมันก็โซเลย อ๋อ มันค่อยสิผิดซะ โอ้ยปัด
บ่ผิดดอก แล้วแต่ตามมีตาม
เจ้าเอาไปฝังป่าช้าพุ้นแหละ ฝังเด้อบัดนี้เด้อ อย่าไปถิ่มเด้อ ถ้ามันเสีย
คันมันเสีย
ฝังลงดิน มันจั่งบ่อันนั้น หนูมันหยังจั่งบ่ไปกัดมัน หมาแมว เอา จากมื้อนี้เจ้าบ่ต้องอันนั้นก็ได้เนาะ
จ้า มื้อใหม่จั่งมาลำ
ไปซอยงานศพหั่น เจ้าซอยเพิ่นจักบาท
ห่วย 100 พุ้นแหละ
มื้อนี้ฮะ คือมีเงินซอยซะ
ขอนำน้องสาว
น้องสาวคือว่าไปนาปังซะ
ไปแต่ขอแต่เช้าพู้น
อ๋อ ขอแต่เช้าเพิ่นจั่งไปนาปังติ เอาซะ โอเค
จ้า บ๊ายบาย ราตรี
มื้อจะมาฟังเนาะ
จ้า
โอเค
จ้า
บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า ดูแลแมวนะจ๊ะ
อันเจ็บหน่วยตากะปานนั้น
เป็นเต๋อ
แมงไม้เข้า
แว่นตาให้เอาใส่ก็บ่ใส่เหรอ
เอาใส่บ่เห็นหุง มันดำโพด
ตอนใส่ตอนเช้าเหรอวะ แม่นเพิ่นให้ใส่ตอนแลง แว่นกันแดดเขาก็ใส่ตอนเช้าแหละ ใส่ตอนแลงมันก็มืดโพดแหละเนาะ
เออ
ใส่ตอนเช้ากันแดด โอ้ยเนาะ เอาซั่น โอเค
จ้า
เมือก่อน บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดีจ้า
บอกเลขก็บ่ถืก ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีจ้า
จ้า